ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย กรรมการไอ้น้องเฮามื้อนี้หลายคน กลับคืนกลับคืนอีกบัดนี้ไปทางผิดเด้อคนมื้อนี้เฮ็ดเวียกนี่ม่วนนะ <coughs> ทีมงานบ้านพอพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวซีก็มาเฮ็ดเวียกเนาะ มารับจ้างตัดอ้อยพี่น้องทางนิคมภูวง บ่าวซี ก็ได้มา เฮ็ดเวียกตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนะ มาแต่สามโมงสี่โมงเนาะเฮามาสี่โมงสี่สิบปลายนาที กว่าสิฮอดสวนอ้อยพอดีหกโมงเช้าพี่น้อง อ้าเถอะ มาครับสาวโอ้โอ้โอ้ เถอะมื้อนี้หลายคน โอ้เอาล่ะ ก็มาตัดอ้อยคือกันเนาะมาจากพวง ป้าเถอะหลายหลายหลายมื้อนี้นี่นะ หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้านี่นะ บ่เด้อ อ๋ออันนั้นก็ คนพ่วงบ่น่ะ ขั้นหนึ่งเนาะ อ่าเถอะ กรรมกรไอ้น้องเฮามาจากบ้านพอกพี่น้องเอ้ย หลาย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 คน รถจกพี่น้องเอ้ยรถ วิธีเนาะ ส่วนหลายนี่ก็ สวนอ้อยนี่ก็บ่ปานใดเคยไปพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายนี่ไปสวนกล้วยไป เอ่อเฮ็ดเวียกทั่วไปเนาะ มันหลาย แต่ว่าสวนอ้อยนะเพราะว่าหนึ่งมาในบาสิก็ บ่ทันรถเนาะ รถเข้ามาแต่เช้าพี่น้อง แต่สามโมงนะ กลับคืนกลับคืนอีกบัดนี้ไปทางผิดเด้อ
ทางถนนหลวงแหละ
เออ
เป็ดเบ้ตามตามทางเลย
<laughs>
ไปเคเว้ย เขียว อะไรรถเขียวล่ะทางรถเขียว
กลับไปกลับมาเนาะ <laughs> หืม ใช่
ตีสโลวาเกียดอกอ่ะสิ
อืม
อ่ะ
เออ ไปตัดบ่อนไม้ <laughs> ลบไปลบมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปทางผิดเนาะ <coughs> อืม ก็ รถมาใหม่อีก สามจุเลยมื้อนี้นี่นะ ก็โอ้นี่ผู้มัน มาจากผู้วงเนาะ กลับคืนมาในพี่น้องเอ๋ย ไปตัดเบื้องนั่นเนี่ยเนาะ คนนะเออสามจุเลยมื้อนี้นี่นะ จักคนมาแต่บ้านใด ฮะ
ข้ามฟากข้ามฟาก
<laughs> อ๋อหัวหน้าเนาะ <laughs> หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าเพิ่น
พอพอแถวลงมาตัดอยู่นี่เลยแถวพอพอไปตัดอยู่นี่
ก็ได้
เดี๋ยวเต้นเต้นเต้น
คนมาจาก เมืองพวงแน่เนาะ อันนี้เป็นทีมงาน กรรมกรมาจากแต่บ้านพอกพี่น้อย แบ่งกันมาในแบ่งทีมบ่นี่ โอ้ แบ่งทีมเบื้อง เบื้องนั้นก็ตัดเบื้องนั้นพี่น้องเบื้องนี้ก็มาตัดทางนี้เนาะ หัวหน้าเพิ่นบอก อ่า บรรยากาศตอนเช้าเนาะ ตัดรถ เออแยกย้ายทีมงานเฮา อันนี้ เพิ่นว่านั้นก็ตัดภาคนั้นเนาะ เพิ่นว่าภาคนั้นก็ตัดเบื้องนั้นนี่ แบ่งการเนาะ แบ่งทีม เออเออ ผู้ตัดก็ตัดเลย เฮ้ยบาซีบ่ <coughs> กำลังยากเนาะบ่ทันฮอดป่าอ้อยเนาะ ก็ บ่เคยตัดอ้อยนะ <laughs> ด้นเลยเด้ แต่ยังน้อยแหละ ใหญ่มากนะก็ บ่เคยสู่นี่นะ บ่ได้ไปอ้อสวนอ้อยด้นนะพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าตัดอ้อยเด้อ มันเป็นแนวใดมื้อนี้นี่นะ ครั้งแรกสิได้ไปตัดอ้อยเนาะ โอ้ย ตะเวนลุกแต่เช้าเนาะ ขึ้นแต่เช้า หัวหน้านี่หัวหน้าคุมงานเนี่ย ตอนนี้ก็ก็เกียมเนาะ ก็เกียมตัดอ้อยพี่น้อง หลายคนมื้อนี้เฮ็ดเวียกนี่ม่วนนะ สาธุพี่น้อง เต้นเต้น ตัดอ้อยตัดอ้อย กะตอนนี้กะเวลาเก้าโมงเนาะ พักผ่อนเนาะ พักผ่อนประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีไปหน่อย เกียมกินข้าวข้าวเช้าบ่ทันกิน
จ้าจ้าเมาเนี่ย
เออ ดังตั้งไง
นี่นี่อืมดิ
อืม
เอ้เบิ่มอ้วนไงอ้วนตื้อ
ว่าชื่ออะไรกู
กัน
ว่าชุล
ว่าเรื่องอะ
อ๋อแหละ
ต้องต้องรถ
ฟังจะได้นองตรงไหน
ฮชุกจะเกาะ
นะโปรตีนเหรอ
แม่ก็เพียงเครื่องตักแค่ที่เราก็ก็ก็เป็นเครื่องก็เอาไงก็ไม่เดาเลย
เนี่ยอันเดียว ไอ้ตาจะบึ้งเนี่ย ไอ้อดจัง
ก็มีเอา
แล้วจะหุบ
แต่ด้านเป ลี่ยนอ่ะ
จบแบบ
โอ้ยยังแบบที่จะ
น้ำอ้าวในปัวจ้ะ
เก็บเรียง
ก็เร็วจัง
โรคกราบคมปิดหรือเปล่าเราหรอก
เนี่ยดังนะโมโค
เอ้ยจงเนี่ยดังมูกู
เอ้ ก็กราบ
อืม ก็มาใส่ตัวมันให้จบ
ก็จะโอนดูป่วยโอ้ยใส่ให้จบ
ก็มาใส่นะอีกอย่าง
อืม
นายบุญรามกลัว
อืม
อีจังจังนี่ต่อก็ก็ขนาด
บทที่เรียนละตีย่อตีขบัดไอ้ดอกกูยังใส่
ก็สิ ก็พกหน้าเสือก
อากติต่อบางจ่อง
แน่แน่ตัดแท้จุ้งแน่แน่กำกอนย้อน
อืม
เออเนี่ย
เองเซ็ตเลยเนี่ย
ก็ว่าจะไม่ได้เล่นปวด
อี
ก็ก็เอาแบบ
แน่กำกอนย้อนตะมุนเซ็ตเลยแน่แน่กำกอนย้อนมาในผมในก็เนี่ย
จะยึดใช่ไหม
เออในกับพ่อเอ๋ แค่แน่กำกอนย้อนตะมุนเซ็ตดิ
อ่ะเป็นบอจุบาทเลย
ก็มีรถผมไปวันปีนี้เนี่ยเจ๊อำเจ๊ตะมุนรถ
จับกวนเดี๋ยวตำรวจเนี่ย
อืม
วันที่สาม
จาง จางรถเด็กเป็นเก
นาน อืม
เออเออดังเปิดเอเตเตบักงาละไม่จบอยู่นาเสือกยังไง
คุณนายอ่ะ
เตดาดู
สักคุณนาย
ก็ดูนี่ดู
อืม
คุณนางก็โต
เออสนับ
แม่เป็นโต
เออ
ออกเองเป็นหนู
ตอนนี้เออก็คำคนโยน
แต่เจ้ายืนยันแต่
ฮะเนี่ยเงินมาใส่ชุด
เงินเราโกรธ
เต
ปูนา
ซาเกดุจางรถเดิน
กับบัว
นึ่งมือนี่เป็นหนูเลยออก
สาวคุณนากับอู้ อืม โอเคแล้วแหละ อืมถ่ายเลย
ใช่เลยนะ
อ่า
ปิ้นปิ้นกับใส่
ก็ตอนนี้ก็ มาตัดอ้อยหลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย พักผ่อน ตอนเก้าโมงประมาณได้พัก สิบห้านาทีพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวแล้วก็มาตัดอ้อยต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ ม่วนอยู่เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยมาหลายคนมื้อนี้ นี่ก็พ่อเฒ่าเนาะมุ่งมั่น สู้ต่อหน้าที่เวียกงานพุ่นเนาะ พุ่นน่ะเบื้องนั้นนะ เขาตัดอ้อยเนาะเฮ็ด มื้อนี้ก็ มีหลายทีมพี่น้อง สามสี่ทีมเนาะ มีคมพวงแน่บ่จักคนบ้านใดแน่พี่น้องเอ้ยส่วนหลาย ทางบ้านทางบ้านเขาเขาตัดหับเหมาเนาะเขาเลยเป็นเป็นเม็ดพี่น้องเอ้ยเขาเลยเป็น เม็ดเม็ดหนึ่งเจ็ดร้อยหกร้อยพี่น้อง ก็อันนี้ก็ทาง ทีมงานบ้านพอเฮาก็เฮ็ดเป็นวันพี่น้องเอ้ยวัน วันละแสนพี่น้องเอ้ย <coughs> วันหนึ่งแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ <laughs> ส่วนหลายนี่นะ เขาทางเขาหันทาง นิคมอื่นหันเขา ได้วันละ แสนซาวพี่น้องเอ้ยบัดทางบ้านเฮาได้แต่วันแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เข้ากองน้ำกัน
บ่ฮู้คือกันเนาะจักมันเป็นนำคนหรือว่าเป็นนำหัวหน้าเฮา
สามัคคีกันพี่น้องเอ้ย
เขาส่วนหลายเดี๋ยวนี้เนี่ยเขา ทางนิคมอื่นเนาะ ส่วนหลายเขามาหับ
ไอ้น้องเฮามา
จ้างก็เออเขา
กัน
มาหับเหมาพี่น้องเอ้ย เขามาหับเหมาเฮ็ดเฮ็ดเป็นเทวเขาไล่เป็นเม็ดเม็ดละเจ็ดร้อยหกร้อยเนาะ หลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวแล้วปั้นแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็
ได้เสร็จแล้วเด้
มาเฮ็ดเวียกตามเคยเนาะแต่ละปีเฮา มาตัดอ้อย
ม่วนม่วนม่วน
พี่น้องเอ้ยหารับจ้างเนาะขายแรง
เฮ็ดเวียกหลายคนนี่
ว่างๆก็
เออหัวหน้าใหญ่
ก็มารับจ้างตัดอ้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่ปีพี่น้อง สู้ชีวิตสู้เพื่อครอบครัว แต่ละคนพี่น้องแต่ละครอบแต่ละครัวเนาะ เออแต่ละบุคคลพี่น้องเอ้ย
เลิกงานยามแลง
ไอ้น้องเฮาทีมงานมื้อนี้หลายคนเฮ็ดเวียก
แต่
เฮ็ดเวียกพ่อม่วนอยู่พี่น้องเอ้ยฮะ พ่อเฒ่านี่คนเก่งเลย <laughs> ตัดคนมันไหวขนาด <laughs> เออเถอะมาเบิ่งไอ้น้องเฮามื้อนี้นี่นะ อืม แล้วแล้วโอนี่ก็ไปโอใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าโอนี่นี่เนาะเฮาตัดสามัคคีกันเพราะว่า ผู้ที่บ่ตัด เที่ยวนึงบ่แล้วเนาะเขามาซอยซอยกัน ตัดให้มันแล้วนำกันพี่น้องเอ้ยจังได้ไปโอใหม่
ไอ้น้องเฮามื้อนี้นี่หลาย แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาเนาะ ก็มาออก หาเงินสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตเพื่อครอบเพื่อครัว แต่ละปีนี่บ่มีอาชีพเฮ็ดพี่น้องเอ้ยหา เฮ็ดเวียกสวนตัดอ้อย คู่ปีเลยพี่น้องเอ้ย